ต้องบอกว่าตอนนี้มิจฉาชีพเนี่ยโอ้โหนอกจากเงินทองข้าวของเครื่องใช้ที่มีค่าแล้ว สัตว์เลี้ยงเขาก็ยังเอาไปค่ะโอ้โหเดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันค่ะ
โอ้โฮ
นี่นะคะก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะชายชุดน้ำเงินเนี่ยอุ้มไปแล้วน้องแมวเอาไปไว้ข้างหลังด้วย
ครับ ไม่ได้ขโมยของใช่ไหมไม่ได้ขโมยสินค้าแต่ขโมยน้องแมว
อ๋อไม่ได้ขโมยของ น่าจะเป็นทาสแมวนะคะทำทีมาซื้อของที่ร้านลิปไพวันออโต้เซอร์วิสตำบลบ้านบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ครับ โอ้โฮ
เห็นน้องแมวสีขาวเดินออกมาจากร้านก็ตรงเข้าไปอุ้มเล่นจากนั้นเนี่ยค่ะอุ้มแล้วก็เข้าไปเก็บไว้ในรถแบบนี้
อา ครับ
เก็บไม่พอปิดประตูกลับลงมาทำจ่ายเงินซื้อของตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะโดยคุณณัชนันท์เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ 16 พฤษภาคมมีชายคนหนึ่งขับรถยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนลงมาซื้อซีนแหวนลูกยาง 1 ชิ้น
ครับ
ราคาแค่ 5 บาทเท่านั้น
อา
แล้วก็ขับรถออกไปจากนั้นพอขับรถไปแล้วสังเกตว่าเจ้าแมวพันธุ์ไทยตัวผู้สีขาวชื่อว่าน้องกอลลัมอายุ 5 ปี
<chuckles>
ที่เขาเลี้ยงเอาไว้มันหายไปค่ะ
ครับ
คือเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ออกมาเหมือนปกติเรียกแล้วน้องก็จะออกมา
โอ้โฮ กอลัมออกมาอย่างงี้นะไม่ออก
ก็เลยเอ๊ะหายไปไหนขอเปิดกล้องวงจรปิดดูอ้าวลูกค้าคนนี้แหละค่ะสงสัยคงจะตกหลุมรักกอลัมแล้วก็เลยอุ้มหายไปเลย
ครับ อื
ตอนนี้คือเขาบอกนี้เขาอยากได้แมวคืนเขาห่วงแมวกลัวว่าคนที่เอาไปเนี่ยจะเลี้ยงไม่ดีหรือว่าเอาไปทำร้ายก็ได้ถ้าดูข่าวอยู่เอาแมวมาคืนที่ร้านด้วยค่ะไม่ใช่ของตัวเองเอาไปได้ไง
ม ครับ เออคนเขาก็รักเจ้าของเขาก็รักอะเนาะเลี้ยงมาตั้งแต่
โอ้ จะเป็นทาสแมวแค่ไหนเอามาไม่ได้นะ
นั่นน่ะสิเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วไปขโมยของเขาจริงๆเนี่ยคนอยากได้แมวเนี่ยตามเพจต่างๆเนี่ยพวกเพจเลี้ย้งสัตว์เนี่ยเขาก็มีประกาศแบบใครอยากได้แมวไปเลี้ยง
โอ แมวจรอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ
ก็ไปเลี้ยงได้นะจริงๆน่าจะติดต่อไปอย่างงี้ไม่ควรเอาไปไม่ควร่ขโมยและตอนนี้ควรเอาไปคืนด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจตามไปถึงบ้านแน่นอนนะครับ
้ ใช ใช่โอ้ ค่ะ